เอาเลยจัดการเลย
ไม่
แหมไทเดนโชว์ตัวแล้วจะหนีไปไหน <laughs> นี่เนี่ย เรียบร้อยเฮ้ยได้ด้วย โอเคก็อันนี้เราจะไปเฮ้ยครึ่งรอดครึ่งรอด
จะไว้
ครึ่งรอดไทเดนครึ่งรอด
จะไว้
ว้าว
ไว้ก่อน
โอเค ก็คราวนี้คือที่เห็นไอ้แสบตานี่คือเป็น mod นะครับไอ้ ไม่ได้เพิ่มเติมครับนะมีแต่ลดลงไปนะก็คือ ลดเอา mod ออกเอา mod ที่เห็นเลือดออกครับมันทำให้แก๊สตัวใหญ่นะครับนะ แก๊สบัคตัวใหญ่ครับแล้วก็ไอ้ที่เห็นเป็น RGB นี่ก็คือเป็นตัวเดิมครับนะแต่เป็นรูปแบบนะ ก็คือไอ้ที่เราโยนรับของไว้ครับแล้วก็โยนของได้เป็น stack ครับนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้คือโยนของเป็น stack ครับโยนของทั้งหมดครับนี่เห็นไหมครับนะ มันโยนของหมดเลยครับนะ นี่นะส่วนอันนี้เป็น เป็นว่าปกติส่วนอีกอันหนึ่งเป็นเก็บของใส่หีบไว้ครับนะแบบ มันจะเก็บเป็น stack เลยครับนะเดี๋ยวให้ดูมัน ย้ายเข้ากล่องครับนะแบบนี้นะ เนี่ยมันจะย้ายเป็น stack เลยครับนะ
เออ
ใช่
สะดวกสบายกว่าเดิมอยู่ มันเก็บทีละชิ้นเข้ากล่องนี่มันลำบากนิดนึงอ่ะ
แต่ก็เป็น mod ตัวเดิมครับนะแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบใช่ไหม กลายเป็นอย่างนี้เลย
ใช่เปลี่ยนเป็นรูปแบบ
เปลี่ยนรูปแบบไปเฉยนะครับไม่ได้เพิ่มเติมเรื่องใด
แบบ เป็นสีรุ้งเลย
แต่แสบตาเพิ่มความแสบตา
ใช่ ใช่
<laughs> เพิ่มความแสบตา โอเคไป
โต๊ะอินท
คราวนี้เราต้องไปหาปราสาทเหมือนเดิมครับเอาไปไหนละไปที่ปราสาทแล้วล่ะ ไปหาปราสาทต่อแล้วใช่ไหม
กำลังเข้าประตูที่
โหแล้วแบบเรือนแสงก็เวล
ไปหาดู
เรือนแสง <laughs> แสบตามากเขาละ
ใช่ พี่ไปดูแก๊สก่อน
ไปดูแล้วนะ
ไปดูแก๊ส
อ้าวยังไม่ได้หยิบมาเหรอ
ลาพี ประมาณละพี่
แก๊สแห้งอะนะ อ๋อไปดูแก๊สตัวใหญ่เฉยก็เอ้ยไปดูว่าแก๊สตัว ครับมันเลือกตัวใหญ่หลังยังใช่ไหม
ไม่ เกือบไปแล้ว เกือบแล้วพี่เกือบร่วง
โอเค ตอนนี้คือดาบก็จะพังแล้วงั้นผมไปเอาดาบเพิ่มดีกว่าครับนะ
ทางไหนนะ
เพราะว่าดาบ
ลบ เออ
ไปเอาดาบเพิ่ม
โอ้ทางนี้ทางนี้พี่
แป๊บแป๊บแป๊บ
ทางนี้ลบ200
เอาดาบ unbreak ไปดีกว่าครับนะพังยากนะ
-200 -200
โอเค เอ้ยจริงๆถ้าเกิดเอ้ยเดี๋ยวนะ unbreak ใช่ไหมเอ้ยถ้าเกิดเรามีทางนี่เราสามารถตีดาบเป็นอันนี้ได้เลยครับนะ เอ้ยแต่เวลพอเปล่ามีนี่ไหมมีทางไหม เดี๋ยวผมจะ
ไม่มีพี่ยังไม่ได้ทำ
แต่ว่ามีเหล็กอยู่นะเนี่ย ทำทางดีกว่า
เฮ้ยมาอีกแล้ว
อ่ะ
พี่คู่ปรับตลอดกาลมาอีกแล้ว
<laughs> เจออะไรแก๊สอ่ะ
ใช่
โอเค อันนี้ผมจะทำเป็นทั่งนะครับแล้วก็เพื่อที่จะ อันนี้ครับทำ enchant ผมมีดาบ unbreak กับ sharpness 3ครับ มันน่าช่วยได้เยอะครับนะ เพราะดาบจะพังยากขึ้น ไหนใช้เวล5โอ้ใช้เวล8โอเค ว่าโอเคได้ดาบ unbreak มาแล้วครับแล้วก็ sharpness น่าจะพอเกือบ อันความทนทานน่าจะเกือบเท่ากับดาบเพชรหรือเปล่านะ unbreak 3มันบวกเท่าไหร่เอ่ยมันน่าจะพังยาก2-3เท่าใช่ไหมครับนะ ก็ดาบเพชร durability มันเท่าไหร่ ดาบเพชรเอ้ยดาบไม่ใช่ดาบเหล็ก durability เท่าไหร่นะ100กว่า200กว่าใช่ไหม200กว่าก็กึ่ง ประมาณครึ่งของดาบเพชรมั้ง ประมาณนั้นครับนะ ความทนทานน่าจะประมาณเกือบครึ่งของดาบเพชรมั้ง น่าจะได้อยู่ นี่คืออาวุธต้นเกม
แบบนั้น
ที่ค่อนข้างดีครับนะ damage 8นี่ไงแก๊สเออปัดไม่ทัน
นะ
นี่ไง
อืม 200ขนาดนี้
นี่แก๊สเป็นตัวใหญ่แล้ว เอ้ยกดโอ้โหไม่ตัวปัดไม่ทันบรา
ใช่ สอง 200 -268
โอ
-268 อยู่ไหนอะ
เคตอนนี้ผมก็กำลังจะตายแล้วครับนะ
นะ
โดนแก๊สเมื่อกี้ไปโดนแก๊สยิงเอา
อะไรพี่ พวกเราผมจัง <laughs> พวกเราก็โดนไล่อยู่พี่ ผมยิงไปแล้วตึงตัว
ตรงไหนนะลบ
ลบ กันแรก จะมีผมปักไฟไป
ตามพิกัดนะ อ้าวเดี๋ยวนะทำไมผมไม่เห็นพิกัดน้องเขา
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ
โอเคอันนี้
โอ้โหเกือบ
เหมือนน้องเขาจะเจอพิกัดปราสาทแล้วครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ไอ้ย่า
แล้วก็ส่วนตรงเว้ย แล้วก็ส่วนตรงนี้เขานะไม่มองไม่เห็นจริงเนี่ย ไม่เห็นพิกัดน้องเออ เออตายป่ะ
มาตามพิกัดแรกเลยพี่
โอเค ก็อันนี้เกือบตายครับแล้วโดนแก๊สยิงไปเฮ้ยแต่มองไม่เห็นเฮ้ยทำไม เป็นมอดนี้หรือเปล่าทำให้มองไม่เห็นพิกัดเพื่อนเนี่ย
มันเปิดไม่ได้พี่
โดดกัน เปิดไปได้เหรอ
ใช่
เฮ้ยอยา
เปิด
หลบหลบ
มันว่าเปิดแล้วมันใช้ Achievement ไม่ได้ ทำภารกิจไม่เกินไม่ได้
อ๋อ อ๋อลืมไป เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนั้นผมได้เปิดตอนนั้นมีได้เปิดหรือเปล่านะไม่ได้เปิดใช่ไหม ผมก็สับสนแล้วครับนะ
ไม่ได้เปิด
<laughs> สับสนนะ ปกติเล่นเปิด
เห็นตอนนั้นว่า
ไม่โดนอีกเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดเรายิงลูกไฟกลับไปหาแก๊สได้เราจะได้ นี่ไงแผ่นซีดีเปล่า
ใช่
เออนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เรียบร้อย <laughs> โอเค ได้แผ่นแก๊สมาแล้วใช่ไหมมันคือแผ่นอะไร เออ เอ้ยเอ้ยมีธนูเอ้ย <laughs> skeleton ตามยิงเลยครับนะ ยังไม่ทันได้อ่านเลย
68
อ๋อ
8
โอเคเอาโยนไปโยนทิ้งทำไมล่ะเก็บขึ้นมาโอเค
ขุดเพิ่ม68
โอเคเดี๋ยวผมก็ตามหาพิกัดน้องเขาแป๊บหนึ่งครับนะ
67 67 69
โอ้ยแก๊สอีกแล้วเฮ้ยแต่โอ้ไม่ถึง เยอะเยอะเกิน
ถึงแล้วพี่67
ตาย
ถึง68ละ
เออ โอเค
เรียบร้อย
<laughs>
สั่งเลย
เอ้าอะไรอะ return to อ้าวโอเคได้ achievement ด้วยครับ เออโอเค เดี๋ยวผมก็ขอไปตามพิกัดน้องเขาก่อนนะครับก่อนนะครับ
ไปแล้ว
โอเคก็อันนี้ครับผมก็เจอน้องเขาแล้วครับก็นู่น
ไปก่อนนะ
ไปแล้ว แล้วผมลงมาทำไมเนี่ย เฮ้ยขึ้นมาดิ
ไปละ
เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาพานรกด้วยครับนะ เฮ้ยเอาละ
มาทางนี้พี่
เหมือนจะมีประเด็นกับผม
พี่อยู่ทาง อะไรพี่
เหมือนจะมีแก๊ส
อย่า
เอ้ย
อย่ามาทางนี้
ลบก่อนครับนะ เนี่ยผมก็มีเหมือนกันนะครับนะนี่ สามารถจะให้พยานพานรกได้นะ เดี๋ยว ผมจะต้องล่อไปครับนะ นี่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  ตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวผมก็นะครับนั่งพายานพานรกไปด้วยครับนะ ไปดูว่าไปหาปราสาทกันครับนะ
เดินช้ามาก
นี่โอเค
เดินในโลกในดินนี่พี่ดิน
เร่งได้แล้วมัน เร่งได้เร่งได้ยกเว้นขึ้นบนดินนะ โอเค
อีกได้
อ้าว ค้างไปแล้วนั่นมีกระดูกอยู่แต่
มานี่มานี่ มานี่ อย่างนี้ มาอุ้ยอุ้ย
<laughs> ฆ่าเพื่อเอาฆ่าเพื่อเอานี่ได้นะ
เกือบล่วง
<laughs> อ้าวขึ้นไม่ได้ ฮะขึ้นไม่ได้เหรอ
ไปแล้ว
งั้นผมต้องลงครับแล้วก็ล่อขึ้นมา
รอเลยพี่
อืม โดนตามไปแล้วนะ
เขาเล่นยังไง
<laughs> อ๋อตกใจหมดนึกว่าสเกลมันจะจ้องเล่นงานผมครับนะ เนี่ยตอนขึ้นบนบกมันจะช้ามากครับนะต้องอยู่ในน้ำไป
200ละ
พุ่งไปแล้ว เจออะไรหรือเปล่านะข้างบนมีอะไรกระดูกอ่ะ
อุ้ย
อือหือ
ทำไมไวขนาดนั้น
ก็กดไอ้นี่กดเล็งได้
อุ้ยพี่ตกลาวา
เรียบร้อย <laughs> คือกดเล็งได้เนาะเนี่ยกดบูทอ่ะไอ้ตรงบูทอ่ะ กดบูทปุ๊บมันจะ
ไม่วุด
<laughs> กลายเป็นฝุ่นไปแล้ว กลายเป็นฝุ่นไปแล้วครับนะ โอเค
<laughs>
กลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
เป็นวุดละ
โอเคขอตัดไปเลยครับนะ
กลายเป็นวุดแล้วพี่
แต่ว่าตัด
ว้าย ไม่
เกิดอะไรขึ้น
กูปรับตลอดกาล รอที่หน้าประตู
แก๊สได้ก็ล่ะ
<laughs> ใช่พี่สองตัว แต่ดีไม่ตัวมาเลยเถอะเหมือนเดิม
โอเค โอเคคราวนี้ผมขอฆ่าทิ้งไปเลยครับนะ อ๋อเดี๋ยวนะตัวนี้ได้เชือกเหรอ เพิ่งรู้ว่าตัวนี้ได้เชือกครับนะ
อันไหน
ตัวพานรกได้เชือก
อยาก
ก็ปั๊มเชือกได้
อุ้ยใหญ่มุม
เราก็ได้ปั๊มเชือกได้นะแบบนั้น ปกติผมก็ไม่ได้ฆ่ามันครับนะ ก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวรอบเชือกเนี่ย ไหนเอ่ย
ปกติผมไม่สนใจตัวนี้ด้วย
ไอ้ตรงอ๋อ ไอ้ตรงโอเคไอ้ตรงลาวานี่คือผมเคยสำรวจไปแล้วครับนะก็ยังไม่เจออะไรนะเพราะว่าตอนนั้นผม ใช้ปัญญาพาสำรวจก็นานอยู่นะยังไม่เจออะไรเลยครับนะส่วนใหญ่ก็หลงทาง
ผมไม่มีอ่านที่
ส่วนใหญ่ก็หลงทาง
อ่านไม่มี
ครับครับไม่เลย อ่ะทำไมไม่มี
ผมไม่ได้เอามา
มันไม่มีแผนที่ให้ สงสัย โอ้ย ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว แล้วไปโอ้โหสลามอะ
ด้วย
หนีได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
เอ้ยมีเอ้ยยาพานรกสามารถใช้หนีได้ปะ น่าจะได้อยู่นะ ได้หรือเปล่า ผมนึกว่าข้างล่างมีทะเลสิเป็น ลาวาสิกนะอ๋อเป็นเนี่ย อ้าวก็เป็นเนี่ย
เพิ่มเลือด ฮิวเลือดก่อน
อืม อุ้ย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  แล้วผมใช้หนีดีกว่าครับนะ แต่มันวิ่งช้าเลยมันบก จะตายก่อนไหมเนี่ย เอ้า เยี่ยมยอด ไปดีกว่าครับนะ
โดนกัดยิง
คนรู้ทางโดนแล้ว โอ้ยเกือบตายเกือบตาย เอ๊ะ ฮะ
ไปแล้ว
เรียบร้อยระเบิดเลยครับนะ ตัวระเบิด
อ่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวตัด <laughs> ผมขอตัดไปตอนที่เจอเลยดีกว่าครับนะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะนานครับ ก็จะไปถึงนะ
ใช่ อะไรเนี่ย ไม่มีมุกสักที
เออโดนลาวาเผา เออ
เป็นอะไรพี่
โดนลาวาเผาขุดทางอยู่โดนลาวาเผา อ่ะโอเคอันนี้ผมก็เจอมาเจอนี่ครับมาเจอที่เป็น ปราสาทพิกลินก่อนนะครับ
เจ็ดช่วยชีวิต
ก็ตรงนี้เราจะเข้าไปเหรอหรือว่าเราจะไอ้นี่
ที่
เราจะหาปราสาทต่อ
อ่ะไม่เข้า
ไปปราสาทต่อไปที่ปราสาทต่อ
สาธุ ใช่ ผมไม่อยากเสี่ยงชีวิตกับตัวนี้
ใช่เพราะว่าทางที่ไปปราสาทก็ไกลอยู่ครับนะ
แรง ตอนนั้นมีอานด้วย
ไหน
มีหมูหมูขี่หมูพิกแมนขี่เห็นไหม
อ๋อ ไม่น่ามีอะเหมือนพิกแมนจะขี่ได้เลยป่ะ
ใช่
ลงไปดีกว่า
เอ้ยพี่หมูหมูหมู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมู
ลงไปแล้ว
กลางล่าง
ไม่มีอานไหมไม่มีอานนะ ใช่ไหมเหมือนจะไม่มีอาน
น่าจะมีนะ
มีเหรองั้นก็เดี๋ยวผมจะลองฆ่าตัวนี้ดูครับนะ อ๋อมีแต่ Piglin มาแล้ว Piglin มาแล้ว ให้อ๋อตกใจหมดนึกว่า Piglin น้องนี่เอง <laughs> ตกใจ
อืม
อ๋อสะดุ้งหมด โอเคผมก็ โอเคแล้วก็นะครับเราก็เจอปราสาทกันก็เจอปราสาท Piglin กันตรงนั้นครับนะแล้วก็ ผมคงจะต้อง ขี่อย่างนี้ไปครับนะ เอ้ยลืมไปตรงนี้มันโดนไฟ เจ็บหนัก
เอ้ยอะไรเนี่ย ลาวาลาวา
ยานพาหนะพาไปโดนลาวาเอ้ยอยาอยาอยา
ไม่
โอ้โห โอ้โห เลี้ยวไปโดน
โดนอะไรพี่
เลี้ยวไปโดน โดดเพื่อชีวิต ต้องการความเร็วกว่านี้
ติดเทอร์โบ หกก็จี600แล้วพี่ อุ้ยลาวาย้อย
เอออะไรอะอะไรฮะ ฮะ โดนแกนวาร์ปโดนแกนวาร์ปดึงลงบ่อลาวา
ก็จี
<laughs> เหมือนผมจะ
สงสัยพี่จะไม่ถึง
เหมือนผมจะเจอลาวาตายบ่อยเลยครับเลย ตายสามรอบนี่คือตายเพราะลาวาทั้งนั้นเลยเนี่ย เฮ้ย skeleton เกิดข้างบน เออตายแล้ว ก็จะพังก่อนไหมเนี่ย
เรียบร้อย
ก็จะพังหมดแล้ว
เออแล้วก็ตันปะทะลังเกย ใจปะดี
โอเคอ่ะแล้วก็มาถึงแล้วครับนะ
ปะดีตาปาก
หลังจากที่ตายไปหลายรอบครับนะ ก็สรุปอันนี้คือ ผมก็ตามทางน้องมาครับนะเพราะผมไม่ได้มาด้วยกันนะครับนะเพราะว่า
เสาประสาท <laughs> มีเสาประสาท
ตายก่อนนะ เฮ้ยแต่ว่าป้าฟ้านี่ค่อนข้างปลอดภัยนะเพราะว่าพิกลิตเดี๋ยวนะ
ใช่
ฮะสลามใช่ไหมล่ะอ๋อไม่ใช่ ป้าฟ้าค่อนข้างปลอดภัยครับนะเพราะว่าเราเจอแค่ มีตอนนี้สีแดงเซมกันนะ มีป้าแดงด้วยเหรอ หรือว่าไม่ใช่
เดี๋ยวอาจจะมีปลาแดง
โอเคก็ถ้าเกิดมันขึ้นแค่ป้า ฟ้าอย่างเดียวนี่ก็เราค่อนข้างปลอดภัยครับเพราะว่าเราแค่ไม่ต้อง มองหน้า Enderman ก็พอแล้วใช่ไหม ยังดีที่เกิดที่ป้าแดงหรือสลามเขานะอันนั้นคืองานยากกว่าเยอะเขานะ
ใช่
โดยใช่ไหมโดยเฉพาะป้าแดงกับสลามเนี่ย สองที่นั้น
เรื่องพริกลิ้นเนี่ย ตัวอันตรายเลย
ใช่ กับสลามด้วยเหมือนกันครับนะ
อันเป็นหมู ใช่ แล้วก็ ทางขึ้นไม่รู้รู้ขอบล็อกสักนิดหนึ่ง ขอบริจาคบล็อก
<laughs> บล็อกหมด
ไม่มีอะไรจะเอ ไม่มีอะไรจะเอนะ
ไม่น่ามีนะถ้าเกิดมีก็ เฮ้ยโอ้โหลาวาขึ้นอย่างงี้อย่างแย่เลยครับนะ มีบล็อกอุดหรือเปล่า
จะเอแล้วพี่
ไม่มีนะโดนอะไร
แบบว่า
ใช่ลาวาเอาไงดี อุดยังไงดีนะตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมเอา
พูดเลย
ตัดบล็อกนี้ไปกัน
เดี๋ยว
ก็อันนี้เป็นการเดินทางที่ยากลำบากมากครับผมตกลาวาบ่อยมากเลย
ผมทำเป็น
ไม่ว่าจะด้วยการเผลอประมาทหรืออะไรก็แต่ครับนะแต่ผมโดน
โอ้โห
ตกลาวาบ่อยมาก
เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
<laughs> ลาวา เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะอุดข้างบนเดี๋ยวจะขึ้นไปอุดข้างบนให้
อย่างนี้ใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวขึ้นไปอุดข้างบนกันแป๊บนึง โอเค อ้าวหมด หมดแล้ว
ยังไง
นี่ไงอุดละ
แล้ว
อุดละอุดละเรียบร้อย โอ้ เนี่ย
อะไรพี่
โดนไฟ
เข้าทางลับ
โดนไฟ
<laughs> ผมเข้าทางลับแล้ว
อุดปุ๊บโดนไฟ คือโอเคนี่ลาวาหายแล้วเห็นไหม
หาละ
เข้าได้แล้ว
ยังไง
ใช่ โอเค
อ้าพี่
โดนแล้ว อ๋อ
<laughs>
โอเคก็วิธีรับมือที่ตัวนี้ครับที่ผมบอกไปนะก็คือ
เจอครับ
เปิดไว้2บล็อกครับมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วไม่สามารถขึ้นมาได้ครับแล้วก็
มันสูงสามบล็อกพี่ความ
นี่อ่ะ เนี่ยครับ
มันสูงสามบล็อก
ใช่ไหมมันสูง3บล็อกใช่ไหมเนี่ยเราแค่ปิดบล็อกหัวไปข้างบนเขานะ
ใช่เจลิตันนี่สูงสองบล็อกพี่
แต่ถ้าแค่ skeleton ดำครับนะไม่ใช่ skeleton ขาวนะครับนะ ขาวแล้วมันแค่สูงแค่ 2บล็อกนะ
จะเป็น จะเป็นอ้าวอ้าว พี่ไปแล้ว
มาแค่เลย
เออ อุดละ
โอเคนี่ครับนะวิธีแก้ skeleton ดำครับนะเพราะฉะนั้น skeleton ดำนี่คือไม่ใช่ปัญหาครับนะปัญหาจริงๆคือพวก Blaze กับพวก skeleton ปกติมากกว่าครับนะนี่เห็นไหมครับนะ
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วเอาไม่เข้ามา
เฮ้ยพี่
ไม่เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา นั่นแหละ เรียบร้อย
โอ้โห
นี่ครับเห็นไหมครับว่ามันเข้ามาไม่ได้นะ ขุดตรงนี้ได้ไหม
อืม
มาขุดเลยเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันติดบล็อกนะมันน่าจะสูง2บล็อกครึ่งไม่ก็3บล็อกครับนะ
สูงสามบล็อกเลยพี่
3บล็อกเลยเหรอสูงขนาดนั้นเลย
ใช่ skeleton นี่สูงแค่สอง
งั้นก็
ดูดิ
คือถ้าเกิดเอา slab มาแปะนิดนึงก็คือไม่ได้เลยเข้าไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่อุ้ยอนากาเลงแล้วพี่
โอ้ยเบส
ลูกไฟ ลูกไฟลอยแล้วเลี้ยว
ก็
ลูกไฟมาแล้ว
วิลูกไฟนี่คือเราต้องอะไรนะ เราต้องไม่ให้มันเห็นตัวแป๊บหนึ่งอะ
นั่นนะเอาโอ้มีซ้ายมีขวามีหน้ามีหลัง
แล้ว ใช่ กระโดดกระโดด เฮ้ยผมอุดผิด
ยิงยิงยิง ยิง
กดผิด
ยิง
โอเค อันนี้ผมอุดกัน skeleton ดำก่อนนะครับนะ โอ้ยร้อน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 
อะไรพี่ดู
ร้อนร้อนร้อน
<laughs>
<laughs>
เรา
เฮ้ยมี ไม่มีทางหนีอะเนี่ย
อะไร โอ้ โอ้โห อะไรเนี่ยขยัน
ขยันยิงเหลือเกินนะ นั่นแหละก็นะครับตัวนี้เราต้องฟาร์มอยู่แล้วครับนะ
อะไรอะไร
เนี่ยถ้าเกิดเราไม่เห็นครับแต่มันเห็นเคยเจอแล้วมันน่าจะ เนี่ยเดินมาหาเราเลยนะ
อันนี้เทวะ
ใช่ไหมมันน่าจะเดินมาหาเราเลยพวกเบสพวกเนี้ยอุ้ย
เดี๋ยว หลังอะไร เกี่ยวดิตันธรรมดา
มีพวกเบสอยู่ยิงมาแล้วล่ะ
นี่เนี่ย กับสกิด
โอเคไหนครับถ้าเกิดมันไม่มีไฟขึ้นอย่างนี้เราไม่ต้องกลัวเขานะ
สกิด
แต่ถ้าเกิดมันมีไฟขึ้นอย่างนี้แปลว่ามันเตรียมยิงแล้วนะ เราต้อง
อุ้ยอะไรเนี่ยทางตัน
โอเค <chuckles>
<laughs> มี
ใช่
กระโดด
ทั้งทางตันทั้ง skeleton ตรงนี้อุดไปแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไป มาเข้าไปกัน
กอดกอด
แล้วก็
กวาง
เอ๊ะไม่เอาดีกว่าไม้เนี่ยเราจะโดนเผาได้ครับนะ โดยเฉพาะเบสเลยนะ
ไป เออพี่
เออเห็นแล้ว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 
มา มัน
เข้ามาเข้ามา โอเคตายไปแล้ว
ลูกไฟลูกไฟ ลูกไฟ
เรียบร้อย ก็ผมคงจะต้องหา
เนี่ย
ขุดตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะขุดจากตรงนี้แหละ
อะไร สเกลดำ
เออใจเย็นพี่ชาย เฮ้ยได้หัวได้หัว ได้หัวแล้วได้หัวแล้ว
เลย
เกือบตายครับ
มาเด้
โอ้โห เนี่ยผมจะต้องอุดไว้ทุกอันเลยครับนะ
โอ้ยอะไรเนี่ยมาจากไหนอะ
เออตายตาย
ชอบไรดังจัง
ตายสี่ตัวห้าตัว
เอือ
เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้น่าจะมี spawn อยู่ครับนะ
น่าจะใช่
น่าจะมี spawn นี่ไง spawn ข้างๆเลยนะไม่ใช่น่าจะใช่อ่ะโอ้โห โอเค
แฟบ ตัว
ก็ถ้าเกิดผมไปปุ๊บผมน่าจะตาย
เรียกผม
ปิดกันเออ อ่า หนีเข้ามาดีกว่า โอ้โหตรงนั้นก็มี ผมว่าผมตายยังไงก็ตาย ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วปิด ที่นี่นี่ไม่ใช่ที่ที่ดีเท่าไหร่
อ่ะพี่ พี่กระโดดใส่ลูกธนูผมซะแล้ว กำลังจะยิงแท่งเบสอยู่
ตัดหน้า ตัดหน้า
ใช่
ปุ๊บ
วิ่งตัดหน้าลูกธนู รอบเดียว
ก็งงโดนอะไรตีอ่ะแบบตัวสีดำก็ยังไม่ไกลยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอเรียบร้อยตัดหน้าดูดู <chuckles>
ลูกเดียวรู้เรื่อง ข้างนอกมี skeleton ดาม
โอเคอันนี้ผมก็กลับมาแล้วครับนะ ก็โอ้ยอะไรเฮ้ย skeleton ดำเพียบเลยดูดิ ที่นี่มัน ที่ว่าเฮ้ยหัวที่สอง
เฮ้ยดอกทอง
เอาถือคนละหัว แล้วหัวใจไม่ต้องช่องเต็มเราจะได้ไม่ต้องเป็นอะไร
เนี่ย
ช่องเต็มแล้วก็ยังจะได้เก็บได้ครับถ้าเกิดเรามีถือหัวไปครับนะ ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นพอตอนที่ของเราเต็มปุ๊บเราได้หัวมาครับนะเราก็จะไม่ได้อันนี้นะ
ผมไม่มีอาหารพี่
หืม
ไม่มีอาหาร
ไม่มีอาหารเลยใช่ไหม
ใช่ไม่มีอาหารหมดละ
มีเอื้อ มีแค่3ชิ้นมีแค่เฮ้ยมีถ่านดิเราก็มีถ่าน ย่างไฟได้เดี๋ยวนี้ได้ไหม เนี่ย ย่างทำแคมป์ไฟตรงนี้เลย
เนี่ย
เสกแคมป์ไฟมา
ผมอุดไว้ก่อน
ไม่ใช่เสก อันนี้มาก็ทำแคมป์ไฟนี่ มาเราจะทำแคมป์ไฟกันนี้นะมานี่แล้วก็มีนะมีเนื้ออยู่4ชิ้นนะน้องนะ น้องจะมีอาหารอยู่4ชิ้น ตอนนี้พี่เหลือ3แล้วมี4อยู่ โอเคก็ เดี๋ยวคราวนี้ก็คงได้จบแล้วครับนะพออาหารหมดปุ๊บเราก็จะสู้ไม่ได้แล้วนะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
นี่อะไรขยะ
ไม่ไหว
ถ้าถวันเก็บไปก็ได้นะจริงๆอ่ะยกเว้นมีนะ
ขยะเต็มตัว
โอเค
อืมรองเท้าพังนะพี่
รองเท้าพังอ๋อใช่ใช่กรอบผมก็จะพังแล้วเนี่ย
รองเท้า
โอเค ก็นะครับนะก็ตรงนี้ก็โหเกียร์สเกลก็เยอะมากเลยนะ เยอะมากเยอะจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเรียกหัวที่สองอุ้ย อุ้ยได้3หัวเลยอุ้ยอะไรเนี่ย ว้าว
รู้สึกว่าเจอแบบดีเขา
ได้3 หัวได้ 3หัวแล้ว
พี่
แมป ที่ปราสาทนี้คือ skeleton ดำเกิดโคตรที่เขานะ ใช่ไหม
ใช่
เกิดที่มาก
ใช่ใช่
ก็แต่ว่าเรายังไม่เจอ
เนี่ย เกิดมาอีกแล้ว
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฮอปลินมา
อ่า
เจอฮอปลิน
ก็
มันมายังไงฮอปลินมาแสดงว่ามันคาบเกี่ยวกับอันนี้ครับ คาบนี่ไงคาบเกี่ยวปลาแดงจริงแล้วนะ อ่ะยังไม่เจอนี่ใช่ไหมยังไม่เจอ เอาเบรกเลยยังไม่เจอไอ้นี่เลยใช่ไหมยังไม่เจอตรงอะไรนะ ยังไม่เจอในเทวาสเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ยังไม่เจอเลย เคลียร์ของก่อน
โอเค
มีของ
ก็ตรงนี้ก็น่าจะมี Nether Wart หรือเปล่า โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย เอออย่าตายโอ้ไม่ตายครับ เจอ2บล็อก ผมต้องการ3บล็อกในการอุดไม่ให้ ผมโดนตีอ่ะเฮ้ยได้แล้วนะเนี่ย
ทำไม มีเนื้อหมู
ผมต้องทิ้งอะไรผมต้องทิ้งอะไร โอเค รีบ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 ขุด ก่อนที่ผมจะตายครับนะ ไปละ
อะไรพี่
เจอเบส โอเคตกใจหมด ก็ผมต้อง ทิ้ง นี่ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปโอเคขุด ได้แล้วครับนะ <laughs> เดี๋ยวนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาเยอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีดิ skeleton อ๋อโอเค ก็นะครับนะ ตอนนี้เราก็ได้ของเรียบร้อยแล้วครับนะได้อะไรพวกนี้นะได้พวก นี่ได้พวก อะไรนะ ในพวก Nether Wart ครับนะเรียบร้อยนะ ก็ตอนนี้คือเป้าหมายของเราสำเร็จแล้วครับนะ ก็แถมได้3 หัวไปแล้วครับนะก็
เอ้ยมา มากู
EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ
เอ้ย
ใช่เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ โดน
ไป
ทำไมเจอ
โอเค อุ้ย ก็ EP หน้าเดี๋ยว EP หน้ากันครับนะเดี๋ยวเราค่อยมาทำอะไรต่อนะทำปรุงยาไม่ก็เดี๋ยวจะไปไหนต่อก่อน ตอนนี้เรามาที่นรกเรามาใช่ทำยากันไฟดีกว่า
ยากันไฟก่อน กัน
แต่ว่า
ลูกไฟจาก
น่าเสียดายที่มันคาบกระป่าแดงเขาแล้วเนี่ย โอเบียสเพียบเลย
ทางเยอะ
ได้ผมได้แท่งเบียสเอ้ยเดี๋ยวนะได้แค่6เองเหรอ อาจจะไม่พอ โอ้เพียบเลยอาจจะไม่พอใช้ครับนะ
ผมได้มาเก้า อืม ดาบพังมาแล้ว
ตัวนะ
พี่แอก
ตัว skeleton ดำมา ยังดีที่ท่าผมแรงครับนะเฮ้ยเอ้า เดี๋ยวได้3หัวเอ้ยได้หัวดิเพิ่มอีก โอ้ยมัน drop หัวดีมากเลยนะ
สงสัยดวงจะดี
แต่มัน drop หัวมาโคตรดีแล้วครับ โอเค เนี่ยเป็นแบบ
สเกลิตัน
ใช่ปราสาทนี้ผมเป็นอะไรที่ดีมากครับแล้วแบบ skeleton ดำ drop หัวดีมาก
ต้องทำทางมาแบบดีๆแล้ว
เฮ้ยแล้ว อ๋อใช่เราต้องทำทางมาดีๆครับนะ ใช่เราต้องทำทางมาดีกับไป ทำเนี่ยครับเทียนชาร์จนะครับนะใช่ ทำปรุงยาด้วย ใช่แถมตอนนี้อาหารก็หมดหมดเรียบร้อยครับนะก็
มา
คนค่าแก่การไป <laughs> พอได้แล้วนะ
ผมเหลือเนื้อหมูหนึ่งสองทีน
ใช่
ปี
เราก็ต้องไปหาอาหารไป นั่นแหละครับนะ ไปทำยาให้เรียบร้อยแล้วก็ไป ไอ้เหมืองเราก็ยังลงไม่เสร็จเลยนะ โอ้ตอนนี้ก็มีอีกก็เก็บไว้ดีกว่าครับนะเพราะว่าผมมี ผมเคยเหมาพวกนี้เขาแล้วแล้วก็ อุ้ย ผมเคยเหมา
แมวแมว
ผมโอเคผมเคยเหมาตรงนี้ครับ Nether Wart หมดเลยครับแล้วผมก็ไปตกลาวาตายครับผมเล่นแบบตอนนั้นผมเล่นแบบตายของตกครับแล้วก็
ตี ตี
หายหมดเลยนะของ
ไป
เออ เรียบร้อย <chuckles>